ชุดซ่อมคลัตช์บนนะคะของ อีซูซุ NPR NPR หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงนะคะ เบอร์ไซเคิลก็คือ sk แปดสองหกเจ็ดหนึ่ง ค่ะ นะคะ ตามนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดนะคะ เขาจะมีลูกยางนะคะ ลูกยางอยู่สองตัวนะคะ สองตัวนี้นะคะ แล้วก็วัดดูเลยค่ะ สิบเก้ามิลนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากันค่ะ ทั้งข้างล่างกับข้างบนนี่เท่ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยววัดตรงนี้ให้นิดนึง แกนนะคะ แกนตรงกลาง สิบเอ็ด มิลนะคะ แล้วก็ส่วนความยาวนะคะ ความยาวตลอด จุดนี้เลยนะคะ ปลายสุดทั้งสองด้านนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม มิลค่ะ โอเค ตามนี้เลยนะคะ ถ้า เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงก็ประมาณนี้ แต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็ต้องวัดแล้วก็ตัวอย่างเหมือนที่เรามาซื้อหน้าร้านแบบนี้เลยนะคะ ถ้าแบบร้านก็จะมีตัวอย่างมา แล้วก็วัดดูนะคะ ตามนี้เลย